ในการบริหารราชแผ่นดินตั้งแต่สมัยโบราณกาลพระมหากษัตริย์จะมีโหรประจำพระองค์เพื่อทำนายดวงชะตาบ้านเมืองว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตไว้ดูฤกษ์ยามเพื่อทำศึกสงครามรวมทั้งทำนายดวงชะตาของพระองค์เองและบุคคลใกล้ชิด ซึ่งโหรถือว่ามีอิทธิพลต่อการประกอบการตัดสินใจในชีวิตประจำวันและการบริหารบ้านเมืองของพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมากดังเช่นโหราธิบดีหลวงในรัชกาลสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในรัชกาลที่หนึ่งที่ได้ทำนายถึงดวงชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์เอาไว้อย่างน่าสนใจ โดยมีการทำนายสิบสองยุคหรือสิบสองรัชกาลโดยมีเนื้อหาใจความดังนี้ โดยมีเนื้อความว่าในรัชกาลที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชวันหนึ่งเวลาเย็นขณะที่ท่านประทับอยู่ณตำหนักท่านได้ตรัสต่อพระโหราว่าฉันจะให้ท่านพยากรณ์โชคชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์ว่าต่อไปเบื้องหน้าจะเป็นอย่างไร พระโหราจึงกราบทูลว่าพระอาญาไม่พ้นเกล้าการถวายคำพยากรณ์โชคชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นเรื่องสำคัญจำจะต้องตรวจการพยากรณ์ด้วยความระมัดระวังต้องใช้เวลาถึงสามวันจึงจะกราบทูลถวายคำพยากรณ์ได้ แล้วท่านโหราธิบดีได้จดวันเวลาเดือนปีของวันที่ลงหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ตามที่พระพุทธยอดฟ้ารับสั่งแล้วจึงกราบทูลลากลับไป พอครบสามวันพระโหราจึงมาเฝ้าตามที่นัดเอาไว้และได้ถวายคำพยากรณ์สิบสองยุคสิบสองรัชกาลดังนี้ รัชกาลที่หนึ่งชื่อว่ามหากาพย์ รัชกาลของพระองค์นี้มืดมากพระองค์ไม่รู้จะดำเนินรัฐประศาสนโยบายไปในทางไหนดีเพราะเป็นระยะเริ่มก่อสร้างกรุง รัชกาลที่สองชื่อว่าผ่านยักษ์ ผู้ที่รับมอบสืบราชสมบัติต่อจากพระองค์จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่อ่อนแอไม่มีความสามารถในการปกครอง รัชกาลที่สามชื่อว่ารักมิตร จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงโปรดที่จะทำสัญญาผูกสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศอย่างมาก รัชกาลที่สี่ชื่อว่าสนิทธรรมจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงพอพระทัยฝักใฝ่ในทางธรรมและพระพุทธศาสนาอย่างมาก รัชกาลที่ห้าชื่อว่าจำแขนขาดจะมีการเสียดินแดนให้แก่ต่างประเทศด้วยความจำใจ รัชกาลที่หกชื่อว่าราชโจรันจะมีพระราชาที่เปรียบเสมือนโจรคือพระเจ้าแผ่นดินที่จับจ่ายใช้สอยทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาก รัชกาลที่เจ็ดชื่อว่าทันทุกข์จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มารับเคราะห์หนักตลอดรัชสมัยผู้คนพลเมืองต้องประสบกับภาวะข้าวยากหมากแพงผู้คนอดอยากแร้นแค้นด้วยสภาวะเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและผลสืบเนื่องมาจากการฟุ้งเฟ้อในรัชกาลก่อนมีการปลดข้าราชการออกเพราะไม่มีเงินเบี้ยหวัดเงินปีให้เป็นสมัยที่เริ่มให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงร้องทุกข์แสดงความคิดเห็นจนกระทั่งมีการกระทำที่รุนแรงถึงขั้นปฏิวัติยึดอำนาจให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบกษัตริย์มาเป็นประชาธิปไตยจนในที่สุดพระองค์ทรงสละราชสมบัติและเสด็จไปสวรรคตณต่างประเทศ รัชกาลที่แปดชื่อว่ายุคทมิฬยุคที่มีเรื่องเลวร้ายหลายประการเช่นสงครามโลกการเสียชีวิตของรอแปดและการครองอำนาจโดยเผด็จการทหารที่ต่อเนื่องไปถึงต้นยุครัชกาลที่เก้าจนเกิดกรณี สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก และ สิบหก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า ประชาชาติจะต้องเสียสละทรัพย์สมบัติและเลือดเนื้อเพื่อรักษาไว้ของคนส่วนใหญ่อันเป็นที่รัก รัชกาลที่เก้าชื่อว่าทินสกาว ผู้ที่สืบสันตติวงศ์ราชสมบัติต่อมาจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มีบุญญาธิการประเทศเจริญรุ่งเรืองได้รับอารยธรรมตะวันตกมามากวิทยาการตะวันตกเฟื่องฟูในประเทศไทยรวมทั้งมีการติดต่อกับชาวต่างชาติอย่างกว้างขวาง รัชกาลที่สิบชื่อว่าชาวศรีวิไล ประชาชนพลเมืองจะถึงซึ่งอารยธรรมอันแท้จริงในยุคนี้ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งทั้งทางวิทยาการเศรษฐกิจและจริยธรรมพวกมิจฉาทิฐิและอธรรมจะเสื่อมสิ้นไป หากไม่ตายด้วยคมหอกคมดาบก็จะต้องตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บเพราะเป็นยุคของอารยชนที่มีจิตใจเป็นธรรมเท่านั้น ยุคที่สิบเอ็ดชื่อว่าไทยมหารัฐประเทศจะเป็นมหาอำนาจในยุคนี้ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของนานาชาติทางด้านสันติภาพนานาชาติต่างมาเจรจาสันติภาพสงบศึกการรบที่เมืองไทยจะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลกมีเทคโนโลยีทางการแพทย์เจริญที่สุดในโลกและเป็นศูนย์การท่องเที่ยวของโลกโดยจะบังเกิดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่เกิดขึ้นผู้คนจะหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อชื่นชมสิ่งนี้ ไทยจะเป็นศูนย์กลางศาสนาพุทธของโลก ยุคที่สิบสองชื่อว่าจักรพรรดิราช พระเจ้าแผ่นดินจะเป็นถึงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในยุคนี้พระราชาองค์นี้จะมีบารมีพิเศษเสด็จจุติมาจากสวรรคาลัยชั้นดุสิตเขตบรมพระโพธิสัตว์ทรงมีบารมีมากกว่าผู้นำประเทศคนใดๆในโลก ในตอนนั้นประเทศไทยจะเป็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรมนานาชาติจักให้ความเคารพยำเกรงยิ่งกว่าประเทศที่มีอาวุธทรงพลานุภาพภาษาไทยจะเป็นภาษากลางของโลก ในทางวิชาการและทางตำราให้เหตุผลการสนับสนุนการมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของรัฐน่าจะดีกว่าประธานาธิบดีไว้ว่า หนึ่ง การมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขย่อมก่อให้เกิดความจงรักภักดีขึ้นในบรรดาประชาชนทำให้ประชาชนสมัครสมานสามัคคีกันเพราะรู้สึกว่าอยู่ใต้พระมหากษัตริย์องค์เดียวกัน สอง พระมหากษัตริย์ทรงเป็นกลางในทางการเมืองอันต่างกับประมุขของรัฐแบบอื่นๆซึ่งต้องเกลือกกลั้วอยู่กับการเมืองเพราะต้องคอยพะวักพะวงเรื่องคะแนนเสียงที่ตนจะได้รับในการเลือกตั้งในขณะที่พระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์ตามกฎหมายโดยไม่ต้องเลือกตั้งและเป็นประมุขถาวรจึงไม่ต้องเอาใจบุคคลหนึ่งหรือคณะหนึ่งคณะใดเพราะหวังในการเลือกตั้งคราวหน้าทำให้ทรงวางพระองค์เป็นกลางทางการเมืองได้ดี สาม พระมหากษัตริย์ย่อมทรงเป็นประมุขตลอดพระชนชีพซึ่งเป็นประมุขถาวรจึงทรงมีความชัดเจนในราชการแผ่นดินมากกว่าบุคคลธรรมดาที่เป็นประธานาธิบดีซึ่งถูกเลือกเข้ามาดำรงตำแหน่งชั่วระยะเวลาหนึ่งรวมทั้งคณะรัฐมนตรีที่มีการผลัดเปลี่ยนกันหลายชุดพระมหากษัตริย์จึงทรงอยู่ในฐานะที่พระราชทานคำแนะนำให้แก่คณะรัฐมนตรีได้ดีโดยอาศัยความชัดเจนที่เคยประสบมาในรัชสมัยของพระองค์ สี่ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่มาแห่งเกียรติศักดิ์กล่าวคือด้วยการที่ทรงมีพระราชตระกูลสูงและทรงสืบราชสันตติวงศ์โดยไม่ทรงเกลือกกลั้วกับการเมืองทำให้ทรงเป็นที่มาของเกียรติศักดิ์ทั้งในสังคมแห่งนั้นและสังคมนานาชาติทั้งประสบนิกรและนักการเมืองตลอดจนรัฐต่างประเทศย่อมไว้วางใจและศรัทธาในพระองค์ ห้า การมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเป็นเครื่องกีดกั้นความมักใหญ่ใฝ่สูงของนักการเมืองซึ่งอาจมีความกระหายอยากเป็นประมุขของรัฐโดยวิธีผิดรัฐธรรมนูญ หก พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความเป็นชาติ ศูนย์รวมน้ำใจของคนทั้งชาติ และความสามัคคีของคนในชาติ ในขณะที่นักการเมืองอื่นๆ ไม่อาจจะกระทำได้ เพราะถ้ามีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีความคิดขัดแย้งในทางการเมืองได้ แต่การมีพระมหากษัตริย์อาจมีผลเสีย ถ้าได้พระมหากษัตริย์ที่โง่เขลาปัญญา เพราะรัชทายาทที่รับตำแหน่งสืบทอด โดยการสืบสันตติวงศ์ไม่มีคุณสมบัติที่ดีพอ เมื่อทรงครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แล้ว ก็อาจจะเข้าเกลือกกลั้วกับการเมือง หรือลุแก่พระราชอำนาจ ใช้อำนาจเกินสมควรได้ แต่กรณีนี้รัฐธรรมนูญได้กำหนดทางแก้ไขแล้ว คือในกรณีที่ราชบัลลังก์ว่างลง เมื่อรัชทายาทเป็นเช่นนั้น รัฐบาลอาจไม่ให้ความเห็นชอบแก่ผู้สืบราชสันตติวงศ์เป็นพระองค์ไปก็ได้ หรือแม้จะสืบราชสมบัติไปแล้ว เป็นพระมหากษัตริย์แล้ว ก็อาจจะ